เธอมีแรงมีพลัง และเธอมีความฝัน มีดวงดาวที่ต้องการจะเอื้อมไปไขว่คว้า
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนุชราวงศิลานะคะ เป็นนักเรียนชั้นม หก ค่ะ เป็นแกนนำโครงการจราจรน้อยคอยรถของโรงเรียนจันทรุเบกษานุสรณ์จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ โครงการจราจรน้อยคอยรถนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ จะมีการลงทะเบียน โดยจะมีนักเรียนในโรงเรียนจันทรุเบกษานุสรณ์นะคะ ผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์และสัญจรบนถนนที่เข้ามาในโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะมีนักเรียนจากต่างโรงเรียนค่ะ คือโรงเรียนนางรองพิทยาคม จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มาเข้าร่วมอบรมด้วยค่ะ โดยจะมีอาสากู้ภัยเมืองเกตนะคะ มาอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น มาอบรมเกี่ยวกับว่าอุบัติเหตุแบบนี้ควรทำยังไง ควรโทรหาหมายเลขไหนนะคะสำหรับช่วงบ่ายนะคะ จะมีตำรวจมาอบรมเกี่ยวกับ ป้ายตามท้องถนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นป้ายหยุด ป้ายห้ามจอด แล้วก็จะอบรมเรื่องสัญญาณไฟจราจร ไฟเขียว ไฟแดง ไฟเหลือง ไฟกระพริบ แล้วก็จะมีการอบรมเกี่ยวกับการทำข้อสอบ การทำใบขับขี่นะคะ หลังจากนั้นจะมีการ pre-test ทำข้อสอบประมาณ ห้าสิบ ข้อ เกี่ยวกับการทำใบขับขี่ เพื่อที่ผู้ที่เข้ามาอบรมจะได้มีแนวทางนำไปใช้ในการทำข้อสอบค่ะ หลังจากทำข้อสอบเสร็จนะคะ พวกเรามีการลงพื้นที่จริงที่หน้าโรงเรียนนะคะ ซึ่งจะเป็นเวลาเลิกเรียนพอดี จะมีน้องๆขับรถกลับบ้าน แล้วก็มีรถโดยสารเข้ามารับส่งน้องๆ แล้วก็ พวกเราก็ทำการจราจรที่ไปอบรมมาค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์คำงาม เป็นประธานโครงการจราจรน้อยคอยรถ ของโรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ก็ตั้งแต่ที่เรากลับมาจากการอบรมนะครับ แล้วก็มีการวางแผนขึ้นว่าเอ้ยแต่ละวันเราจะทำอะไรทำอะไรในแต่ละวันครับ ครับสำหรับจราจรน้อยคอยรถครับเป็นโครงการที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนครับก็อำนวยความสะดวกลดอุบัติเหตุครับ จริงๆก็เจออุปสรรคมากมายครับ แล้วก็ตัวอย่างคือเราได้ติดต่อชุมชนที่จะมาอบรมเพื่อที่จะให้เขาได้ไปพัฒนาในหมู่บ้านในชุมชนของเขาครับ แต่ว่าเนื่องจากภูมิอากาศที่ไม่อำนวยครับ เขาเลยไม่สามารถที่จะมาได้ ก็อยากจะฝากโครงการจราจรน้อยคอยรถของโรงเรียนจันทรุเบกษานุสรณ์จังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูนิพาศรีหนานะคะ เป็นที่ปรึกษาโครงการจราจรน้อยคอยรถค่ะ รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าอย่างน้อยๆลูกศิษย์ตัวเองก็ยังตระหนักในความสำคัญในการที่จะให้ความปลอดภัยในเรื่องการจราจรด้านหน้าโรงเรียนของเรา สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็คือถ้าหากทุกคนนะคะอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยนอกจากว่าจะเกิดกับตัวเราเองประมาทแล้ว บางคนเนี่ยที่เขาปฏิบัติตามกฎจราจรแล้ว แต่หากบุคคลอื่นไม่ตระหนัก แล้วก็ยังประมาทอยู่อุบัติเหตุก็ยังสามารถที่จะเกิดขึ้นกับคนที่ปฏิบัติตามกฎจราจรอยู่ เพราะฉะนั้นทุกคนค่ะ ทุกคนทุกชีวิตในสังคมเนี่ยจะต้องตระหนักร่วมกันเพื่อที่จะลดอุบัติเหตุนะคะ ไม่ใช่เฉพาะกลุ่ม สามสิบ คนนี้ จะต้องเป็นกลุ่มในชุมชน ผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้ทุกคนก็ต้องก็ต้องสร้างความตระหนักตรงนี้ร่วมกันนะคะ ถ้าเราสร้างตรงนี้ขึ้นมาได้นะคะ ให้เกิดกับทุกคนปุ๊บ เขาป้องกัน เขาระวัง เราระวัง อุบัติเหตุก็จะลดลงตามไปด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรดาหลวงพลนะคะ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับเจ็ดจากโรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์ค่ะ รู้สึกดีค่ะ ก็ประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกเหมือนมีแบบว่าจะมีนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่เป็นเยาวชนนะคะ ที่มีจิตสำนึกในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะคะ มันเป็นโครงการที่ดีมากนะคะ อยากจะให้ผู้ที่สร้างโครงการนี้นะคะ อยากเป็นกำลังใจให้เขาพัฒนาโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดๆก็ขอให้เขาสู้ต่อไปค่ะ เพราะว่าอยากให้โครงการนี้ได้เป็นถึงระดับประเทศค่ะ
สวัสดีครับ ผมดาบตำรวจวัชรเดชพายุหะ จราจรสถานีตำรวจภูธรเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ อ๋อ ก็คือในการเกี่ยวกับการจราจรเนี่ย คือทุกเช้าและเย็น คือทางสถานีตำรวจเนี่ยจะจัดเจ้าที่จราจร มาช่วยดูแลน้องๆ ปกติทางเรียนเขาก็ปฏิบัติของเขาอยู่แล้ว ก็คือมาเป็นพี่เลี้ยงอีกทีหนึ่งคืออย่างที่เห็นนี่ไม่ใช่เฉพาะในส่วนของโรงเรียน ตามมีงานที่ตามอำเภอตามแยก น้องๆพวกนี้ก็ได้ไปช่วยงาน งานเทศกาลงานประเพณี อย่างนี้ก็คือเขามีส่วนร่วมดีมากเลยครับ
ค่ะสำหรับโครงการของเรานะคะก็ หวังไว้อย่างยิ่งค่ะว่าเพื่อนๆที่มาอบรมวันนี้ จะได้นำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และนำไปบอกต่อให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ ให้ทุกคนได้รู้ว่าการจราจร การสัญจรบนถนน มันมีประโยชน์มากน้อยเพียงใดค่ะ
คือพลังมหัศจรรย์ You can make your dreams come true.